สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันห้าร้อย บาท สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาลุยกันต่อในดันเจี้ยนเนื้อเรื่องเผ่าเทพชั่วร้ายระดับฮีโร่ในด่านที่สามแล้วก็ด่านที่สี่นะครับ ซึ่งทั้งสองด่านที่เหลือเนี่ยส่วนตัวแล้วผมว่าก็ยังเล่นง่ายอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะลำบากหน่อยนะ เพราะว่า damage อาจจะไม่แรงพอ ยังไงก็ค่อยๆพัฒนาตัวละครไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับโอเคนะครับสำหรับในดันเจี้ยนเนื้อเรื่องเผ่าเทพชั่วร้ายระดับฮีโร่จะพิเศษกว่าด่านอื่นๆ ตรงที่ของรางวัลในด่านนี้จะมีแจกอาวุธเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าอาวุธตู้เย็นระดับสีฟ้าจำนวนหนึ่งชิ้นนะครับ และถึงแม้ว่าในตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีใครหยิบไปใช้งานกันแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยก็ยังสามารถเอามาปลดล็อกสมุดภาพ เพื่อที่จะเพิ่ม status ได้นะครับ หรือว่าเราเนี่ยจะเอาไปย่อยเป็นหินตีบวกเลเวลหนึ่งก็ตามสะดวกเลยนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับในการเล่นด่านที่สามนะ และสำหรับในด่านที่สามนะครับ เงื่อนไขในการเก็บสามดาวเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสสองพี่น้องชนเผ่าให้ได้ทันภายในจำนวน สี่สิบ turn ดังนั้นแล้วนะครับในด่านนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือ damage ในการโจมตีที่แรงพอสมควรนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะฆ่าบอสได้ไม่ทันภายในจำนวนที่กำหนดนะครับนี่นะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเข้ามาใน dungeon แล้วก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีเพื่อนของเราที่ชื่อกิฟฟินเข้ามาช่วยเราโจมตีบอสด้วยนะ แต่ผมบอกเลยว่าแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ให้เรามองผ่านเพื่อนของเราไปได้เลย ไม่ต้องสนใจนะครับว่าเพื่อนของเราเนี่ยมันจะโดนแช่แข็งหรือว่าโดนยิง ปล่อยมันไปได้เลยนะครับ ส่วนตัวเรานะครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือให้เราเนี่ยทำการโจมตีใส่บอสได้เลยนะครับผมซึ่งผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยฆ่าบอสตัวใดตัวหนึ่งให้ตายก่อนหนึ่งตัวนะ นี่นะครับบอสเนี่ยมันก็จะมีสองตัวอยู่ทางด้านซ้ายมือหนึ่งตัว แล้วก็ทางด้านขวามือหนึ่งตัวนะครับ ให้เราเนี่ยกด skill ใช้งานที่คิดว่าโจมตีแรงที่สุดได้เลยนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวกหนึ่งบวกสองแล้วก็ power max นะครับ แล้วสำหรับใน dungeon นี้นะครับผมก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยฆ่าบอสให้ตายก่อนหนึ่งตัวฝั่งใดก็ได้ ซึ่งใน dungeon นี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับที่เราไปฟาร์ม item นะครับ เพราะว่าในด่านเนื้อเรื่องนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องฆ่าบอสทั้งสองตัวให้ตายพร้อมกันภายใน turn เดียวนะ เราเลือกได้นะครับว่าเราเนี่ยจะฆ่าบอสตัวไหนก่อนก็ได้เนาะซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายแล้วก็สบายขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนที่ชื่อกิฟฟินของเราก็ยังถูกแช่แข็งอยู่เลยนะครับผมก็ปล่อยมันไปนะครับ เราไม่ต้องไปช่วยมันนะครับผมต่อให้เราช่วยเนี่ยเดี๋ยวมันก็โดนแช่แข็งอีกอยู่ดีนะ นี่นะครับ ตอนนี้บอสก็ทำการเรียกลูกน้องออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ที่เสาลดพลังงานเนี่ยมันมาอยู่ใกล้ผมเหลือเกินนะครับผม โอเค ตอนนี้นะครับเพื่อนของเราหลุดจากการแช่แข็งมาแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้เราเนี่ยทำการโจมตีบอสไปเหมือนเดิมได้เลย โอเคนะครับ ก็สบายๆนะครับผม จริงๆเนี่ยถ้าสมมุติว่าลูกน้องมันอยู่ใกล้กับบอสเนี่ยเราสามารถยิงให้โดนพร้อมกันทั้งสองตัวได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้เพื่อนก็ช่วยเรายิงมาหนึ่งครั้งแล้วนะครับผม จะบอกว่าเพื่อนไม่มีประโยชน์เลยก็คงไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครเคยเล่นอยู่นะครับ ก็น่าจะพอสังเกตได้นะ ถ้าเกิดว่ามันมีเสานะครับผมเกิดอยู่ใกล้เพื่อนของเราเนี่ย เพื่อนของเรานะครับ มันจะไม่เดินหลบไปไหนเลยนะ มันก็จะยิงเสาอยู่แบบนั้นนั่นแหละนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราไม่ต้องสนใจมันเลย ปล่อยผ่านได้เลยนะครับ เอารอบนี้ผมยิงไม่โดนเฉยเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าเสียดายมากๆเลยนะ <laughs> เล่นไปคุยไปนะครับ ก็สับสนตัวเองอยู่เหมือนกัน นี่ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเรายังมีกิฟฟินอยู่นะครับผม แต่ว่าสำหรับผู้เล่นคนไหนนะครับ ที่ damage ยังไม่แรงพอเนี่ย ก็ควรจะยิงให้โดนทุก turn นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราอาจจะปิดบอสไม่ทันภายในจำนวน สี่สิบ turn นะ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนของเราก็ถูกแช่แข็งอีกแล้วนะครับผมก็ปล่อยไปนะครับ ไม่ต้องไปช่วยไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นนะ ให้เราเนี่ยทำการโจมตีใส่บอสเหมือนเดิมได้เลยนะครับ โอ้ รู้สึกว่ารอบนี้ผมจะเล่นพลาดบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย จะยิงบอสก็ไปโดนลูกน้องเฉยเลยนะครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับ บอสยังไม่ตายสักตัวเลยอ่ะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความผิดพลาดของผมเองเนี่ยแหละนะ เล่นมากเกินไปนะครับผม ถ้ายิงโดนบอสจริงๆเนี่ยมันก็ตายไปนานแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เท่ากับว่าบอสที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยตายไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ และเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าบอสอีกตัวหนึ่งเนี่ยมันจะทำการชุบชีวิตเนาะ เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ถ้าบอสเนี่ยมันตายไปแล้วนะครับ มันจะไม่เกิดใหม่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็หันกลับมาโจมตีบอสที่อยู่ทางด้านขวามือได้เลยนะ นี่นะครับ พลังงานไม่พอก็ใช้เป็นกระสุนของสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ย damage มันก็แรงกว่านะครับผม โอเค ตอนนี้เพื่อนของเราหลุดมาจากการแช่แข็งแล้วนะครับ ก็ช่วยเราโจมตีบอสแล้วนะ เอาจริงๆเนี่ย damage ของเพื่อนเราก็พอหวังได้อยู่นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมเดินออกมาไกลๆหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่ามันโดนเสาพลังงานเรื่อยๆเลยเนาะ โอเค จากนั้นก็ทำการโจมตีบอสไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่ สามสิบสาม แล้วนะครับผม โอเค ตอนนี้พลังชีวิตของบอสก็เหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับ สำหรับผมตอนนี้เนี่ย damage มันแรงอยู่แล้วเนาะ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ โอ้ แต่เท่าที่สังเกตดูเนี่ย เราโดนเสาพลังงานนะครับ ลดพลังงานของเราไปเยอะเลยนะครับผม เรียกได้ว่าแทบจะลดทุก turn เลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ คิดว่าอีกประมาณไม่เกินสอง turn บอสก็น่าจะตายแล้วนะ นี่ในรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่ากิฟฟินก็ช่วยเราโจมตีบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับผม เอาละตอนนี้เนี่ย debuff ของเราหายไปแล้วนะครับ เราก็สามารถกด skill แบบจัดเต็มได้แล้วนะครับ ก็ทำการโจมตีใส่บอสได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ดูเหมือนว่า turn นี้ก็น่าจะปิดบอสได้แล้วนะครับ โอเค ก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยบอสก็ตายครบทั้งสองตัวแล้วนะครับจำนวน turn ที่ผมใช้ไป สามสิบแปด turn นะ ก็ยังไม่เกิน สี่สิบ turn เนาะ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถผ่าน dungeon ในด่านที่สามแบบเก็บครบสามดาวได้แล้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาต่อกันที่ด่านที่สี่เลยแล้วกันนะครับ และสำหรับในด่านนี้นะครับ เงื่อนไขในการเก็บสามดาวก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าบอสโซลันให้ได้ทันภายในจำนวน สามสิบ turn นะครับ ซึ่งในด่านนี้เนี่ยเมื่อเราสามารถเล่นผ่านแบบเก็บครบสามดาวได้แล้ว เรานะครับก็จะได้รับอาวุธเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอาวุธตู้เย็นระดับสีฟ้ามาจำนวนหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ว่าด่านนี้เนี่ยก็อาจจะยากสำหรับผู้เล่นใหม่อยู่นะ เพราะว่า damage อาจจะไม่พอนั่นเอง และสำหรับ item ที่เราควรนำเข้าไปนะครับ ก็แนะนำตามนี้เลย ยาเพิ่มเลือดนะครับผม item นะครับที่เอาไว้ใช้ลบล้าง debuff นะ แล้วก็ item สุดท้ายเนี่ยก็แนะนำเป็นโล่พลังนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน dungeon แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือให้เราเนี่ยโจมตีใส่บอสได้ตามปกติเลยนะครับ ก็ต้องระวัง damage ของบอสด้วยนะ เพราะว่าบอสเนี่ยมันมาเป็นร่างสองเนาะ บอสมันก็จะมี skill ใหญ่อยู่นะครับผม แต่เราก็ยังไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ turn แรกเนี่ยก็ทำการโจมตีใส่บอสไปได้เลย นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวละครของผม damage ก็ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเลยนะ ยิงไปแค่ turn เดียวนะครับ พลังชีวิตของบอสก็ลดไปตั้ง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นี่นะครับ บอสก็จะทำการเสก debuff มาใส่เรานะครับผม ซึ่งมันก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยติดสถานะเผาไหม้นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวละครของเราเนี่ยมันยังไม่เก่งเนาะ ก็อย่างที่ผมได้แนะนำนะครับ เราเนี่ยพก item ชำระล้างมาอยู่แล้วนะ ก็ให้เรานะครับกดใช้ item ชำระล้างได้เลย จากนั้นเนี่ยก็ทำการโจมตีใส่บอสได้เลยนะครับผม แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าตัวละครของใครนะครับยังไม่เก่งมากพอใน turn แรกเนี่ยเรานะครับสามารถบินเข้าไปหาต้นถั่วเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตได้นะ นี่นะครับ ตอนนี้เนี่ยบอสก็ทำการเสกเสาระเบิดมาใส่เรานะครับ ก็แนะนำว่าให้เราเดินออกมานะครับผม จากนั้นเนี่ยให้เรานะครับใช้ skill สัตว์เลี้ยงเพื่อทำการโจมตีใส่บอสได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสบายๆนะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยบอสนะครับมันก็ทำการใช้ skill นะครับดูดตัวละครของเราเพื่อที่จะดึงตัวละครเราเนี่ยเข้าไปใกล้เสาระเบิดนั่นเองเนาะก็ต้องระวังด้วยนะครับผมนี่นะครับพอมาถึง turn นี้ก็ไม่มีอะไรนะครับทำการโจมตีใส่บอสไปได้เรื่อยๆเลย นี่นะครับก็สบายๆนะครับผม ตอนนี้พลังชีวิตของบอสก็เหลือประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะนี่สังเกตดูนะครับบอสก็จะใช้ skill ใหญ่ใส่เรานะครับโดยการปาหอกใส่เราทั้งหมดเก้าชิ้นซึ่งตรงนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้าเรารู้แล้วนะครับว่า turn ไหนเนี่ยบอสจะทำการปาหอกใส่เราเก้าครั้งเนี่ยให้เรานะครับบินไปอยู่ทางด้านขวามือเนาะเพราะว่าเวลาที่บอสเนี่ยปากระสุนกระจายออกมานะครับผมมันจะโดนเราแค่ไม่กี่ลูกนะแต่ถ้าสมมติว่าเราอยู่ทางด้านซ้ายมือของบอสเนี่ยเราก็จะโดนทุกนัดเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการเล่นใน dungeon ด่านนี้นะครับ นี่นะครับบอสก็ทำการเสกเผาไหม้ใส่เราอีกแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราสามารถจัดการบอสได้แล้วนะครับผมก็ค่อนข้างสบายๆอยู่นะครับหลักๆแล้วเนี่ยในการเล่นด่านนี้เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ damage เป็นหลักเลยเนาะขอให้เราเนี่ยมี damage แรงเพียงพอยังไงเราก็สามารถจัดการบอสได้ภายในสามสิบ turn ได้แน่นอนนะ โอเคนะครับเพียงเท่านี้เราก็สามารถเก็บสามดาวได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับวิธีการเล่น dungeon เนื้อเรื่องเผ่าเทพชั่วร้ายระดับฮีโร่ในด่านที่สามแล้วก็ด่านที่สี่แบบเก็บครบสามดาวซึ่งต้องบอกเลยว่าก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะลำบากหน่อยตรงที่ damage ไม่พอดังนั้นแล้วนะครับเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวละครของเราไปเรื่อยๆนะเพราะว่าใน dungeon เนื้อเรื่องระดับฮีโร่ด่านต่อๆไปเนี่ยยากกว่านี้แน่นอนนะครับผมและสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ